และแล้วเขาจึงเอ่ยขึ้นมาว่า
แกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร แม่คุณเอ้ยโอ้นี่แอร์แบ็กกันใหญ่เลยเนี่ย
อะไรนะ
นี่แอร์แบ็กมาด้วยเนี่ย
เปิดกระโปรงดูช่วงล่างดูหม้อน้ำดิ
ต้องเช็คกันหน่อยแล้วล่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้หนูเป็นมาทำอะไรมา
ฮะ
อ๋อเป็นสาวเรียเพียไอ้เชียร์เบีย
เชียร์เบียร์
เชียร์เบียร์มีเบียร์อะไรบ้างลูก ฮะ
ช้างกับลีโอ
ขวดเท่าไหร่ลูก ขายเป็นขวดละ tower
เออ
อันนี้สองขวดนี้เท่าไหร่ลูก หกขวดเหรอ
เหรอฮะ
เหรอหมดนี้เท่าไหร่ลูก หมดนี้เท่าไหร่ฮะ โอ้ยพันห้าพี่ก็ให้
เท่าไหร่
พันห้า
อ่ะสองพันขาดตัวขอสองขวด พี่ขอสองรอบเอ้ยไม่ใช่ฮะ
เอ้า
พี่ขอสองขวด อะไรวะเนี่ยกูพูดที่อะไรวะเนี่ย พี่ขอสองขวดสองพัน อะไรฮะ
ให้หกขวดไอ้ไอ้หกขวดนี่ใช้ที่เปิดเปิดหรือว่าเปิดแบบไหนลูก ไอ้ชื่ออะไรลูก
อ่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ
ชื่อน้องจ๋า
โอ้ชื่อของจองกันเลย
อันนี้เขาจ๋าคุณ
เจียว เจียวจ้าวเจียวจ้าวอ่ะลูก
ขอโทษเสียงดังมาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่ต้องกลัวลูก
มาตรงนี้
ไม่ต้องกลัว
วันดีอากงพี่ด้วยโอเค น้องจ๋า เดี๋ยวนี่รู้จักกับพี่เขาไว้เดี๋ยวพี่เขาพาไปลุยบรรทัดลูก
จ๋า จ๋าฟังพี่นะ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่นะอยากจะบอกกับน้องจ๋าเลย
ว่า
นะ ฟังพี่ลูกนะ นมของหนูเนี่ยใหญ่กว่าหัวลูกพี่อีก เป็นไงกูจังไรป่ะ
อัน อันนี้อันนี้ธรรมชาติใช่ไหมลูก อันนี้ทำหรือธรรมชาติอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่อยากรู้ ธรรมชาติจริงเหรอ ธรรมชาติกว่าใช่ไหม ถ้ารู้จักพี่พี่จะบอกสำหรับสุภาพสตรีนะฮะ
อืม
ท่านใดที่ยังไม่ศัลยกรรมทำนมเชื่อผม อย่าไปทำ หนึ่งทำมาเจ็บตัว
เพราะอะไรพี่ อ่า
สองเสียเงิน อย่าไปทำ ผู้ชายก็ดูดแค่หัวไม่มีใครดูดทั้งเต้าหรอกค่ะ
ชอบความจังไรของคุณจริงๆ
มีอะไร น้องจ๋าอันนี้มาเชียร์เบียร์ตั้งแต่กี่โมงลูก
หกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็น
รอพวกพี่
มารอพวกพี่
รอเชียร์เบียร์พวกพี่ค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวคิดก่อนนะ
อย่านึกนานเอาดีๆอยู่ร่มเกล้า มีแฟนอาเช็ดเหงื่อให้น้อง
อ่าเช็ดเหงื่อน้องหน่อย
ต้องทำใจ
เขาอาจจะตื่นเต้น
พี่สามคน ไม่มีใครห้ามใครหรอกเรื่องแบบนี้ สนุกสนานทั้งวงลูก หนูมีแฟนเนี่ยว่า
แต่ มีอยู่สิ่งหนึ่งจะต้องขอบอกเลย
อะไรครับ ว่า
เห็นไหมฮะจัดฟันด้วยนะ
อ้าวผู้หญิงจัดฟันเป็นไง
ฮะ
ผู้หญิงดัดฟันเป็นไง
ถลอกครับผม
อะไรถลอก
อะไรฮะ
อะไรถลอก
ฟันถลอกครับผมเออประมาณนั้นฮะ
อ๋อ มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนครับผม เอาตอบเลยชอบผู้ชายแบบไหนที่เราชอบอ่ะที่เราชอบแบบไหน
เถื่อนๆพี่
เพื่อนเพื่อน มึงว่าไงวะ
เถื่อนๆแล้วยังไงอีกแล้วยังไงครับผม
กวนส้นตีนซาดิสซาดิสหน่อย
เดี๋ยวกูจะเตะรวบขามึงให้ดูเลย จังไรวะเนี่ย
แล้วชอบแบบไหนอีก
เออ
เที่ยวหมอนวดเก่งๆอ่ะพี่
เที่ยวหมอบยก สบายสบายจ้ะหนู
หนูเอางี้ วันนี้วันนี้มาเสิร์ฟได้ได้ติ๊บยังมาเชียร์เบียร์ได้ติ๊บบ้างยังลูก
ยังเลยค่ะ
หนู
อุ้ยตายตาย
เต้นเลยเดี๋ยวพี่ให้
ใช่ โชว์พี่
ดนตรีมา เฮ้ย หนู ถ้าเต้นอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่จะเต้นวะ
หนูเต้นเป็นเซ็กซี่สิลูก ไอ้เปิ้ลมานี่ลูก มาป๊าป๊ามาพ่อนี่ลูก เต้นเซ็กซี่ให้น้องเขาดู
โอ้โหแม่งเรียกลูกแล้วเอาแล้ว
เต้นไหนพ่อวะ
แต่ใจเยอะคุณพ่อ
ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลลูกไอ้จุ๊บ ดนตรีมา มึงเต้นดูหุ่นเขาด้วย
อืม
เออแหกแข้งแหกขา หนู เอาเท่าที่ไหว เอาได้ไหมลูก ไอ้นะ
กูจะสิงร่างน้องเขาอยู่แล้ว
หูไม่ดี เอามึงเอาเอาฟังเลยว่าน้องพูดอะไรอ่ะ
อ่ะ หนูพร้อมจะเต้นไหมครับผม ฮะ
เอ๊ะ ทำอะไรครับเนี่ย
อากาศมันหนาวพี่
ฮะ
ลมมันเข้าหูเยอะ
อ๋อลม ลมเข้าหู
เออ
เอาวันนี้ไอ้ง้อพาซ้อมมา พาแฟนมาใช่ไหม หนูขอดูเลย หนูเต้นเลยหนู ไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน หรือว่าเอางี้ดีกว่ามีใครจะเต้นแข่งกับน้องไหม ไอ้ตั๊ก ลงไปดูตัวคนนี้ ลงไปดูมา พี่เหน่ง
โอ้โห
พี่เหน่งก็ได้พี่เหน่งไปดูมาคนหนึ่ง ลงไปดูมาเร็วๆ
นี่ไงมีโต๊ะหน้าเนี่ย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  นะ เนี่ย
ใคร ใครพี่แบงค์ สดามจ๋า สดาม พี่ขอเชิญ พี่ขอเชิญ
ไม่ต้องอายครับสุดสวย
อย่าไปเขินลูก เดี๋ยวห้าทุ่มเราก็แยกจากกันแล้วลูกมาเร็ว ไอ้ยังงูกลับแล้วล่ะ
ใครฆ่าพี่เด่งปะวะ เสียงแวกเสียงว้ายเลยเนี่ย
ได้ยัง อ๋ออยู่หนองจอกด้วยใช่ไหมพี่หามานานแล้วนะเสื้อหนองจอก เอ้าไปไหนเบิร์ดไม่ได้กีตาร์อ๋อไม่ใช่ ทำไมคนมันชอบกกหัวอย่างนี้กันล่ะ
เฮ้ย
ได้ยัง
พี่เด่งแกเดินออกไปซื้อเบียร์ป่ะเนี่ย
ไอ้เด็กอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนชูมือ
ได้มาแล้วหนึ่งคน
ได้ยัง ถ้าไม่ได้กูเอาแม่มาเต้นนะเดี๋ยวก่อนนะ แม่ไหวไหมแม่จ๋า
เฮ้ย ตัวตึงมินบุรีเลยเนี่ย หน้าผอมขึ้นมาเลยเนี่ย
ชื่อน้องอะไรครับผมเชิญตรงนี้ครับ อะไรนะคะ
ชื่อน้องแต้มค่ะ
น้องแต้มน้องแต้ม่
นี
น้องแต้มมาใครครับ
มากับพี่ค่ะ
พี่สาวแฟนมาไหมครับ
มามาค่ะ
มามามาค่ะ ทำไมหนูเลิกนานนะลูก คนไหนแฟนลูกคนไหนแฟนคะ
นั่นไงพี่บอลเนี่ย เนี่ย ผัวเขานั่งถ่ายมือถือนั่นแหละ
คนไหนแฟนออกคนที่แฟนใช่ไหม
No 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 no
คบกันมานานยังแต้ม
เฮ้ย
กี่ปีลูก กี่ปี ยังไม่ถึงปีใช่ไหม ยังไม่ถึงปีเลย ทุกวันไหมลูกทุกวันไหม
พี่เน่ง
ไอ้หนึ่งและไอ้หนึ่งนะคนเป็นคนตาถึง แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาจะหาดีๆสวยๆแจ่มๆเอาจริงๆ คุณเคยผิดหวังไหมล่ะให้ไอ้เด็กหาให้อ่ะไม่เคย
ไม่เคย
จริงไอ้หนึ่ง แป๊ะ ไอ้ ไอ้หนึ่ง
พี่เน่ง
ไอ้หนึ่งไม่ตรงปก ไอ้ตั๊กไอ้หนึ่งเอาอีกแล้ว
โอ้โหนี่พาแสงกระสือขึ้นมาหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวตบปาก แสงกระสือไฟแม่ดูสาวกู เออนี่วันนี้ไม่ถ่ายหงอคงเหรอตึกไปไก่มาลูก นี่แหละลูก
เขียนคิ้วนี่หงอคงเลยเนี่ย
ชื่ออะไรลูก
ชื่อเชียร์ค่ะ
ไอ้ชื่อเชียร์เหรอ
เชียร์เชียร์
ชื่อนะ
เชียร์เชียร์
น้องเชียร์เหรอไอ้ตายแล้วเชียร์เชียร์ใส่ขนตาด้วยต้องกระพริบตาหน่อยนะลูกถ้าไม่กระพริบเป็นขนตูดมากเลยลูก
เชียร์
การตัดหลังคาให้ตาค่ะ
อ๋อเหรอชื่อเล่นชื่อเชียร์
อ่า
ชื่อจริง
แชมป์
ไอ้แชมป์หวัดดี
ชื่อจริงนะชื่อจริงแบบประชาชนชื่ออะไรลูก
นายสุภโชคเสแสง
อ่าสุภโชค ดีแล้วลูกจะเป็นอะไรแล้วแต่เราเป็นคนดีโอเคไหมลูก
เลิศตลอด
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกเชียร์ลูก
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเหรอ มีใครมีใครเปิดบลูทูธรู้สูตรหรือยัง
ไม่มีแฟนมีแต่ roommate อะดิ
อะไรนะ
มีแต่ roommate
มีแต่ roommate ตายแล้ว
นั่นแน่ นั่นแน่
เอางี้ดีกว่า
ว่ามาลูกพี่
เอางี้เราสามคน